นี่เป็น สำนักของ อุรุกัสสปะ สำนักบูชาไฟ กัสสปะ ในก่อนพุทธกาลหรือว่าสมัยพุทธกาล มันจะมีการบูชาไฟ มีอุรุกัสสปะ ขยากัสสปะ นทีกัสสปะ อุรุกัสสปะ ขยากัสสปะ นทีกัสสปะ สามพี่น้องเป็นพี่น้องบูชาไฟ แต่สุดท้ายก็ได้ฟังธรรม พระพุทธเจ้า ที่ ขยาศีรษะก็ทำให้ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นพระสงฆ์ที่ ทำดูแลหน้าที่ ในส่วนสำคัญของ ศาสนา ที่ ความสำคัญ ต่อหลักธรรม แล้วก็ ต่อมาก็เป็นที่ บูชาไฟเป็นที่ ทำบุญ ที่ทำบุญของ เป็นที่ทำบุญ ทำบุญของ คนอินเดีย ทำบุญ ให้แก่ผู้ ล่วงลับไป ก็จะมี พราหมณ์เป็นผู้ ดูแล เป็นผู้ทำ เป็น เวลา ทำหน้าที่ทรง เรียกว่าทำบุญให้แก่ญาติครับเขาก็เตรียมพิธี เตรียมพิธีการ ทำบุญ ให้แก่ญาติ จะมีพราหมณ์มี ผู้ให้ กำเนิด ก็เป็นสิ่งดีๆในการ ทำ อุทิศให้แก่ ญาติ หรือว่า สถานที่สำคัญ